ห้ามซื้อให้ตัวเองเพราะว่าจะซื้อกล่องสุ่มให้คนอื่นเนาะ เอาเองได้ไหมฉันขอนะอันนี้ฉันเอาเองอันนี้ของฉันบ้าจริงอุ้ยเธออันนี้น่ารักมากน่ารักอ่ะน่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ ยังไงก็ต้องเอาน้องกลับมาแหละเฮ้ยอันนี้หมดไปแล้วว่ะอ๋อเอาเปิดกระเป๋าอีกรอบค่ะไปต่อจ้ะ แต่ต้องแยกถุงแล้วล่ะเพราะว่าต้องมีกล่องสุ่มด้วยของเราด้วยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษเพราะว่าเราออกมา Shopping ข้างนอกกันเนี่ยทุกคนก็คือช่วงสิ้นปีจะรู้สึกเลยว่ามี energy แปลกๆนะคะอยากที่จะ Shopping แล้วก็สิ้นปีนี้อยากทำกล่องสุ่มเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนเลยแบบว่าเอาของหลายๆอย่างมารวมกันในกล่องเดียวแล้วก็แบบมีแต่สารพัดของปุ๊กปิ๊กนะคะก็เลยว่าจะไปซื้อของมาลงกล่องสุ่มกันดีกว่านะคะเราก็เลยมาช็อปกันที่ร้านโมชิโมชินั่นเองค่ะวันนี้เราอยู่ที่สาขาพระราม2นะคะเดี๋ยวดูกันว่าเราได้อะไรกลับไปบ้างเนาะฉันพร้อมมากช่วงสิ้นปีจะเป็นคนที่มี energy ในการ Shopping แปลกๆนะคะรู้สึกว่าแบบมันเป็นเทศกาลแห่งการให้อะเนาะ ทุกคนดูนี่ของน่ารักมาก เธอดูสิ จุ๋มจิ๋มมากเลยอะมันเป็นผ้ากำมะหยี่อะแล้วข้างในก็แบบว่าสามารถใส่ของใดๆไปแล้วจ้ะด้วยความรวดเร็ว น่ารักมากเลยน้อง snowman นี่ก็น่ารักเลยเนี่ยเอาแบบว่าประดับห้องให้มันเป็นโซนคริสต์มาสอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเอ้ยแต่อันนี้จะไม่ได้เอาลงถุงแต่ว่าจะเอากลับไปใช้เองนะคะมีอะไรน่ารักอีก ด้วยความที่เป็นกล่องสุ่มมันจะต้องมีหลายหมวดใช่ไหมก็เลยว่าจะเป็นสินค้าจากหลากหลายประเภทไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บเล็กผสมน้อยแต่ละโซนไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าถ้าเกิดแบบเราให้ใครไปแล้วเขาได้ใช้คนที่ให้ก็จะ happy กล่องสุ่มของฉันแน่นอนว่าจะต้องมีตุ๊กตุนตุ๊กตานี่ก็น่ารักน้องเต็มไปหมดเลยเอาไปแขวนกระเป๋าไปโรงเรียนถ้าเกิดเด็กๆจับได้จะต้องชอบมากแน่ๆ อันนี้น่ารักมากค่ะน้อง มาค่ะเราจะหยุดยั้งไม่ได้น้องคนนี้ก็น่ารักอยู่คู่กันไปค่ะดูหัวน้องน่ารักไปจ้าไปอยู่กับเพื่อนๆนะลูกนะ อันนี้คือหมวกไม่ใช่หมวกขอโทษอันนี้คือหวีข้าวโพดทำไมฉันพูดเป็นหมวกกับบ้าจริงกับอันนี้อันหนึ่งอันนี้คือยางมัดผมสุด colorful กล่องสุ่มเราก็ต้องมีเหมือนเดิม ใส่ไปใส่ไปค่ะ บ้าจริงฉันชอบน้องคนนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะต้องมีการแบบว่าเอากระปุก <laughs> เอากระติกเขาเรียกอะไรนะกระติกน้ำ <laughs> เขาต้องมีการเอากระติกน้ำไปโรงเรียนต่างๆใช่ไหมอันนี้ก็เธอก็ถือไปน่ารักน่ารักแบบนี้ อุ้ยไหล่ฉันจะเริ่มไม่ไหวแล้วจ้ะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาแบ่งเป็นสีๆนะคะ เป็นโซนชมพู โซนฟ้า โซนเขียวอะไรเงี้ย จริงๆก็น่ารักดีเวลาเดินเลือกมันจะได้แบบง่ายตามโทนเนาะ เผื่อใครชอบใช้ของแบบคุมโทนนะคะ แต่ทางเราก็คือใช้ได้หมดจ้ะ โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โมชิโมชิเป็นเอกลักษณ์มากนะทุกคนก็คือมีน้องตุ๊กตาประมาณ 100,000 ตัว มันเยอะจริงๆ เยอะมากแล้วแบบทุกอย่างละลานตามาก จะพาน้องๆกลับบ้านกันสักตัว2ตัวเนาะอุ้ยเราลืมบอกว่ากล่องสุ่มเราอะใหญ่มากนะทุกคนคือแบบเรามีกล่องใหญ่ๆแบบเนี้ยเราก็จะใส่ทุกอย่างยัดลงไป ถ้าไม่เต็มกล่องก็จะยัดต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยน่ารักอะ โมชิโมชิเขามีของอัปเดตใหม่ตลอดเวลาถือ เพราะฉะนั้นถ้าฉันเข้าห้างเมื่อไหร่ฉันก็จะเลี้ยวเข้ามาตลอดนะจ๊ะ ดูสิ น่ารักขนาดไหน 199 บาท ไปจ้ะลูก ลูกแม่ เธอดูมีใส่เอียมด้วย ส่วนคนนี้นี่นี่นี่น้องคนนี้จะเป็นฮูดนะจ๊ะ สามารถอุ้ยถกอุ้ยน้องหัวเถิกเลยอะเอาใหม่ พาน้องกลับบ้านเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ว่าแล้วก็ อ๋อแล้วก็โมชิโมชิเนี่ยเขาจะมีสินค้าที่แบบเป็นพวกลิขสิทธิ์ด้วย อย่างเช่นพวกวีแบแบมิกกี้เมาส์ด้วย อันนี้ก็จะเริ่มเป็นหมอนลิขสิทธิ์แล้วนะคะ อุ้ยแฟมน่ารักเวอร์29 บาทเถอะใดๆแล้วนั้น เอาดีกว่า ไปค่ะคุณพี่ ไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดค่ะ อุ้ยขออย่างนึง <laughs> อ๋อแล้วก็โมชิโมชิก็จะมีแบบโซนเครื่องเขียนใดๆต่างๆด้วยนะฮะโอ้อันนี้น่ารักมากทุกคนแบบมันเป็นเทปใสๆ เดี๋ยวนี้โมชิโมชิมี masking tape น่ารักมากบ้าจริง เธอน่ารักมาก ฉันเอาได้ไหม โอ้ยอันนี้น่ารักมากทุกคน การที่ Post-it มีลายน้อยๆ จะทำให้เราเขียนสนุกนะครับ ฉันเอาจ้ะ ฮ่าฮ่าและนี่คือเป็น 20 บาทใช่ป่ะ แต่ว่า 20 บาทได้ 2 อัน ก็แปลว่ามันตกอันละ 10 บาทอะเธอ Amazing มาก เธออันนี้น่ารักมาก เหมาะกับน้องๆที่ชอบจดเลคเชอร์ในวัยเรียนนะคะ 20 บาทเหมือนเดิม อุ๊ย แต่ได้ 2 เล่มเด้อ น่ารักงั้นฉันเอาเล่มนี้กับเล่มนี้ เออเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีโซนความงามพวกแบบว่ากระปุกใส่ครีมที่ใส่คอนแทคหวีอันเล็กแปรงสีฟันอะไรต่างๆ แล้วก็นี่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  น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้คือถุงร้อนบอกว่าสาวๆอย่างเราจะต้องชื่นชอบสิ่งนี้ เพราะว่าฉันก็ชอบ อันนี้ฉันเอาเอง อันนี้น่ารักที่สุดเลย เหลือลายสุดท้ายอีกแล้ว ฉันขอนะ เราชอบมากแบบว่าผ้าห่มที่มันเป็นเขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ มันจะนิ่มๆอ่ะ แล้วก็ชอบแบบว่าเนี่ยเขามีที่เก็บให้ด้วย เราชอบแบบว่าเอามาคลุมตอนนั่งทำงานหรือว่าเวลาเดินทางอะไรเงี้ยก็คือใช้น้องนี้ติดรถไปเลยนะคะ น่ารักมากสีนี้คือสีของฉันอ๋อแต่เราลืมเรื่องกล่องสุ่มไปชั่วขณะ <laughs> เราต้องเอาให้กล่องสุ่มด้วยเอาอะไรดีอันนี้ไหมสีชมพูสีสันสดใสน่าจะเป็นที่ชอบอู้อันนี้โอ้ยนี่สีพาสเทลเวอร์เฮ้ยน่ารักมาก เอาไป3อันโอ้ยมันเกินงบที่เราตั้งไว้ปะเนี่ยแต่เราจะไม่บอกว่างบเราเท่าไหร่ Energy เยอะเนาะวันนี้ทุกคนหรือว่าเราพอแล้วอุ้ยไปดูกระเป๋าตังค์อีกนิดนึงโอ้ว้าว สองอันนี้น่ารัก30 บาทจุ๊ง Peanut so happy นะคะ น่ารัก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 มากเลยเป็นกระเป๋าแบบใส่ตังอันเล็กอันใหญ่ เอาดีไหมดี น่ารักมากเลยอ่ะเข้ากล่องไปโรงเรียนเหมาะกับหลานฉันมากหรือฉันชอบเองแหละแต่ก็ <laughs> จะให้ใช้นะอันนี้เอาไว้รองหลังก็ได้เนี่ย พอแล้วพอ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  พอไปหาทุกคน สุดยอดไปเลยจ้ะ โอเค
เย้ทุกคนกลับมาแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่เราจะทำการใส่ของลงไปนะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะถามว่าอ้าวเห็นของแล้วเราจะเป็นกล่องสุ่มได้ยังไง อันนี้ก็ต้องเฉลยว่ากล่องสุ่มนี้เราจะให้หลานๆเราเองนะคะทุกคน คือแบบทุกคนเราบอกเลยว่าเด็กสมัยเนี้ยเขาอยู่ในวัยเทคโนโลยีมากๆเลยนะ อย่างหลานๆเราอย่างนี้ก็คือแบบเล่น TikTok เก่งมาก แล้วนางก็จะเป็นสายแบบรีวิวของใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าซื้อของโมชิโมชิให้เป็นแบบของขวัญวันคริสต์มาสกับเด็กๆไปเลย แล้วก็ให้เขาแบบได้ทำคอนเทนต์เป็นกล่องสุ่มด้วย อยากจะเอาไปถ่ายอะไรก็คือสามารถสร้างคอนเทนต์ได้นะจ๊ะ แต่ขอสรุปก่อนว่าตกลงได้มาบ้างเพราะมันเยอะมากจริง ก็คือตอนนี้จะมีทั้งหมด3ถุงนะคะขอบอกเลยว่าถุงนี้คือของฉันจ้ะ ไม่ให้ ส่วนใหญ่แล้วของที่ได้มาก็จะเป็น อุ๊ย อันนี้ก็ของฉันจ้า ส่วนใหญ่แล้วของที่ได้มาก็จะเป็นพวกผ้าห่มตุ๊กตาใดๆต่างๆนะคะ อุ๊ย อ้ายตายแล้ว ทุกคนลายผ้าห่มน่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ เอาไว้อ่านหนังสืออ่ะ เลิศเลิศเลิศ อันนี้เลิศมาก แล้วก็ตุ๊กตาน้องน้อยต่างๆ แล้วก็มีเซ็ตถุงเท้า แล้วก็ น้องบิ๊กเบิ้ม อันนี้ก็จะเป็นกล่องกับข้าว แล้วก็มีสมุดที่น่ารักมหาศาลมาก เอาไว้จดเลคเชอร์ในการเรียนต่างๆ ส่วนนี้ฉันใช้เองจ้ะ memo pad ใดๆอีกมากมาย เจ้าน้อง again นะคะ สองคนนี้น่ารักมากเหมือนเป็นเพื่อนคู่กัน กระติกน้ำเข้าเซตเอาไว้แบบพกไปโรงเรียนได้ ไอเทมขนมปังมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเทมน้องขนมปัง เรียนออนไลน์ใดๆต่างๆ ก็คือจะได้ไม่เมื่อยมากอันนี้ โอ้ อุ๊ยอันนี้ของฉันจ้าอันนี้ของฉันเอาไว้แบบประคบร้อนนะคะอันนี้เป็นผ้าเช็ดหัวก็เป็นของเราเหมือนกันซื้อเพราะแพคเกจจิ้งน่ารักมาก นี่อันนี้เป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะคะหรือว่าจะเอาไปใส่พวกช้อนส้อมพกไปกินกลางวันก็ได้เนาะอ๋อแล้วก็มีถุงหูรูดนะคะเป็นน้องขนมปังอันนี้โอ้ อันนี้ก็เป็นสมุดนะคะแล้วก็บรรดา Post-it อีกมากมายเรารู้สึกว่าโมชิโมชิทำ Post-it น่ารักขึ้นมากอะน่ารักมากๆเลยคือแบบน่ารักไปหมด ตลับแป้งอันเล็กๆนะคะแล้วก็ที่รัดผมที่มันเป็นหลากสีแบบนี้ อีกอันนึงก็จะเป็นหวีรูปข้าวโพด จะบอกว่าแครอทไม่ใช่อ่ะที่เหลือตรงนี้ของฉันจ้ะโอ้ทุกคนเขาบอกเลยว่าต้องอวดสิ่งนี้หน่อยนะคะนี่ค่ะน่ารักมากน้องเป็นพินน่ะอันนี้ซื้อมาใช้เองโดยเฉพาะเลยนะน่ารักมากเนี่ยแล้วแบบสติกเกอร์ใดๆของโมชิโมชิก็คือกรุบกริบขึ้นมากน่ารักมากฉันเหมามาแล้วโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างกองพะเนินมากนะคะด้วยความที่กล่องสุ่มของเรามีทั้งหมด2กล่องด้วยกันนะคะทุกคนเทียบกับของแล้วไม่แน่ใจว่าจะสามารถใส่ได้หมดหรือไม่แต่ก็เดี๋ยวมาลองดูกันก่อนเนาะไม่น่าเชื่อว่าแบบจะซื้อได้เยอะขนาดนี้แต่เพื่อเด็กๆนะจ๊ะเป็นของขวัญคริสต์มาสสิ้นปีเจน่าจัดให้ <laughs> ต้องใส่ให้พอดีกัน ทั้งคู่ เข้า Oh no โอ้ยน้องใส่ไม่ได้อะตายแล้ว ไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวอันนี้แก้ปัญหาหลังจากนี้นะคะ อันนี้เป็น Post-it ชุบ อันนี้ใส่กล่องไม่ได้ให้แยกเลยแล้วกันนะ <laughs>